สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่าสำหรับเพื่อนๆหลายคนก็แปลกเนาะอาจจะเคยเห็นผมแค่ที่โรงผักสลัด คือต้องบอกก่อนครับว่าของผมตรงนี้เนี่ยเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานพื้นที่ สิบ ไร่ ผมมีการทำเกษตรทั้งพืชระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เยอะครับ ซึ่งแนวทางการทำของผมก็คือผมไม่ใช้สารเคมีเลยในในส่วนของสวนของผม เพราะว่าเวลาเราทำอะไรนั้นครับที่สำคัญที่สุดคือเราต้องชัดเจน มาดูครับว่าคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ฝรั่งกิมจูที่ผมทำเนี่ยรูปแบบการทำของผมอาจจะแตกต่างนะคือผมไม่ได้ทำเป็นรุ่น ผมจะห่อตลอดเก็บตลอดมีผลผลิตตลอดอ่ะแล้วก็ทำยังไง แล้วมันได้จริงหรือเปล่า มาดูครับประสบการณ์ตรงนี้จากฝรั่งกิมจูเนี่ยก็ทำมาก็แปดปีแล้วครับในส่วนตรงนี้ ซึ่งประสบการณ์ที่จะแชร์ออกไปเนี่ยครับจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะทำหรือทำอยู่ เจอปัญหาคอมเมนต์ถามครับตรงนี้เพราะว่าแนวทางการทำของผมคือผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลย มันไม่ยากหรอกครับ ถ้าเราเข้าใจไอ้เรื่องการใช้สารเคมีมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ ตรงนี้ไม่ได้ยากเอาไปปรับใช้นะครับว่า ปรับใช้ดูว่าสามารถปรับใช้ได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงมามาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม เอาละครับ มาอยู่ในสวนฝรั่งเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นฝรั่งกิมจูครับ แนวทางการทำก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ผมจะไม่ใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง ตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆบางส่วนแยกแยะนะครับว่า ปลอดสารกับอินทรีย์นี่คนละอย่างกันนะครับ ปลอดสารในที่นี้ในในความหมายของผมก็คือ ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ผมไม่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงในบริเวณของสวน ผมจะใช้ ปุ๋ยเคมีร่วมด้วย เพราะว่าผมไม่ได้มีปุ๋ยคอกเยอะมาก ก็เลยทำได้แค่ปลอดสารเคมี จะทำอินทรีย์ไม่ไหวครับ เพราะว่าปุ๋ยเราไม่มี ปลอดสารกับอินทรีย์ต่างกันนะครับ คนละเรื่องครับ ตรงนี้แยกแยะให้ออกสำหรับเพื่อนๆบางคนนะ แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่า การที่เรามีคนมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูแบบนี้ เราเอาประสบการณ์ของเขา เรานั่งฟังไปปรับปรุงปรับใช้ในส่วนของสวนของเรา ตรงนี้จะดีครับ จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกันออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินสภาพอากาศ อุณหภูมิ ความชื้น ต่างกันครับ ปัจจัยพวกนี้ต่างกัน แต่สิ่งที่จะทำให้ได้เหมือนกันก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราจะเอาไปปรับใช้กันในส่วนตรงนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆลงมือทำ คนที่อยากทำอยู่นะครับ ลงมือทำ จะประสบผลสำเร็จจะดี แต่ถ้าเราค้นแต่ทฤษฎีกับนั่งอยู่หน้าคีย์บอร์ด อันนี้ไม่ work ครับ ประสบการณ์สำคัญกว่าเยอะในส่วนตรงนี้ มาดูครับ อ่ะ อย่างต้นนี้ผมมีกี่ไซส์ ผมมีตั้งแต่ดอกเล็ก กำลังจะออกดอก แล้วก็เดี๋ยวหาไซส์เท่าขี้มูกให้ดู เท่าขี้มูกเลย เพิ่งโผล่มา อย่างนี้ เพิ่งเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นมีแมลงกินใบมีไหม มาให้ดูเลย แหว่งครับแหว่งหมดเลยแมลงกินใบมีเยอะครับ คือผมไม่สนใจครับแมลงกินใบกินไปเถอะฝรั่งออกใบเยอะ ใบที่มีอยู่เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการสังเคราะห์แสงให้ลูกฝรั่งได้อ่ะดูอย่างต้นนี้ผมก็ห่อโหดอยู่นะ ต้นนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน คือผมก็ห่อเงี้ยมีลูกผมก็ห่อ อ่ะอย่างต้นนี้ดูครับ อ่ะนี้ไซส์นี้กำลังห่อหน้าร้อนห่อลูกเล็กไม่ได้นะครับ ลูกเล็กเนี่ยฝรั่งจะร่วง ห่อใหญ่หน่อยใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อย นี่ไซส์นี้ห่อได้ นี่ฮะแมงกินใบเพียบเลยครับ ไม่สนใจครับ แต่ว่าวิธีการจัดการนี่คือทำให้สวนโล่งโปร่ง ลมพัดผ่านแดดส่องถึง และจะสังเกตว่าอย่างของผมเนี่ยบริเวณโคนเนี่ยจะโล่งเลย ตอนนี้ผมรดน้ำอยู่ครับ นี่ฮะ หัวสปริงเกอร์ขาดมั่งไม่เป็นไรฝรั่งโตแล้ว อ่ามันจะเปียกตรงไหนก็ช่าง รากเขาอยู่เต็มพื้นที่ตรงนี้แหละครับ เขาสามารถรับได้ในส่วนตรงนี้ เมื่อก่อนผม fix นะครับว่าอ่ะอย่างตรงนี้ น้ำพุ่งมานี่เลย ปลายท่อตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมตร จากจากปั๊มที่ผม ผันมาสูบนะครับ ผมใช้ปั๊มเป็นเครื่องรถดีเซลหนึ่งสูบ ปั๊มหอยโข่งสามนิ้ว ท่อหลักสองนิ้ว ท่อหลักผม สี่ร้อย เมตรพอดีรวมในสวนนะครับ แล้วก็แยกมาเป็นท่อ พี อี ยี่สิบ มิล แล้วก็มีการเดินท่อ พี อี อีกเส้นหนึ่งเพื่อเพิ่มแรงดันในสวนให้แรงดันน้ำเท่ากัน ไม่อย่างนั้นถ้าแรงดันไม่เท่ากัน ปลายต้นทางตรงนู้นแรงมาก ปลายทางทางนี้อ่อยเหมือน น้ำเยี่ยว ครับจะไม่แรง ก็ตรงนี้ก็ศึกษาดูครับ ผมก็ทำคลิปในช่องอยู่ครับ วิธีการวิธี วางระบบรดน้ำในสวนไปดูเอาครับ ดูเป็นแนวทาง เพราะว่าแรงดันน้ำสำคัญที่สุดในการทำสวนยิ่งอย่างตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูฤดูร้อน ผมอยู่บุรีรัมย์ร้อนมาก ซึ่งน้ำเป็นปัจจัยหลักเลย ตอนนี้ผมรดสามวันครั้งแล้วก็สลับเป็นสี่วันครั้ง ผมจะรดวันพุธแล้วก็ วันอาทิตย์ ผมรดสองอาทิตย์ละสองครั้ง ส่วนของฝรั่งกิมจูเนี่ยรดสามชั่วโมงเลย ใช้แบบนี้เลย คือหัวสปริงเกอร์มันขาด พอขาดแล้วผมก็ไม่ได้สนใจว่าผมต้องซื้อมาเปลี่ยน คือน้ำมันจะไปตรงไหนก็ช่าง รากเขาอยู่เต็มพื้นที่อยู่แล้ว เดี๋ยวน้ำก็จะเจิงนองเต็มนี้แหละครับ นี่ฮะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่า การทำฝรั่งสไตล์ผม ไม่ต้องใช้สารเคมี แล้วก็ ทำแบบมีห่อทั้งปี ไม่ต้องสนใจว่า ช่วงนั้นฝรั่งจะโตจะอะไรยังไง คือวิธีการที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ผมใส่สูตรเสมอครับ สิบห้า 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 ทุกๆ สองเดือนพื้นที่หนึ่งไร่ตรงเนี้ยใส่สองครุแค่นั้น สองเดือนใส่เลย ผมไม่สนว่าตอนนั้นฝรั่งลูกเล็กลูกใหญ่หรือกำลังอะไรไง เพราะว่าของผมจะเป็นแบบนี้ตลอด มีทั้งลูกพร้อมเก็บลูกกำลังห่อดอกมีแบบนี้เลย ผมทำอย่างนี้มา ตลอด สามปีแรก สองปีแรกไม่มีขายครับทำไม่เป็นห่อไม่เป็นมีเพลี้ยข้างใน เพื่อนๆคนใดกำลังเจอเพลี้ยเวลาห่อเสร็จลองย้อนไปดูคลิปผมนะห่อฝรั่งไม่ให้มีเพลี้ย ไม่ต้องใช้สารเคมีหรอกครับ ไม่จำเป็นเราเข้าใจเรียนรู้ปรับปรุงทำได้ ไม่ยากตรงนี้ผมบอกเลย เพราะผมทำมา ก็ไม่ต้องใช้สารเคมีก็ยังอยู่ได้ เหตุผลที่ไม่ต้องใช้สารเคมี ก็คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ เราเรียนรู้ปรับตัวเข้าใจ แค่นั้นนะครับ อยู่ได้แล้ว ไม่ต้องเชื่อผม ลองเอาแนวทางไปปรับใช้ดูในส่วนตรงนี้ อ่า มาดูครับ ฝรั่งก็เจริญเติบโตดูอยู่นะครับ เพราะว่าดูเนี่ย ดูจาก เนี่ย นี่คือฝรั่งเขาโต เขาโตเขาก็จะผิวเขาจะแตกมาอย่างนี้เรื่อยๆ นี่คือเขาเจริญเติบโตต่อ ต่อเนื่อง อ่ะ อย่างต้นนี้ ดูครับ รุ่นนี้ก็มา รุ่นเล็กก็มา ดอกผึ้งร่วง ไอเขาเรียกอะไรนะ เกสรผึ้งร่วงก็มี ผมมีทุกรุ่นครับในหนึ่งต้น ดังนั้นผมใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ รสชาติฝรั่งก็ไม่เพี้ยน ผมตัดแต่งกิ่งสม่ำเสมอ ฝรั่งก็ไม่กระทบ เพราะผมใส่ปุ๋ยตลอด ผมเก็บฝรั่งลูกใหญ่ไปลูกเล็กมา ก็ไม่มีปัญหาในส่วนตรงนี้ ไม่ยากครับ ปรับปรุงเรียนรู้เอาไว้ครับ ไปปรับใช้ในสวนของตัวเอง ในส่วนตรงนี้ไม่ยากทำฝรั่งง่ายที่สุดเลย ง่ายกับผมทำผักสลัดฝั่งนู้นอีก ผักสลัดทำยากครับ อย่างช่วงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นผมว่าไปทำแต่คลิปผักสลัดเลย เพราะว่าผักสลัดหน้าร้อนทำยากที่สุดครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า ผักสลัดปัญหาแบบนี้แก้อย่างนี้ แนวทางผมเป็นอย่างนี้ เพราะผมก็ทำมานานพอสมควรแล้ว ในส่วนของผักสลัดสี่เข้าปีที่ห้าพอดีครับ เมษาแล้ว อ่ะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตสวนฝรั่งกิมจูหน่อย เพื่อนๆคนใดเจอปัญหาทำฝรั่งกิมจู คอมเมนต์ถามได้ครับ ตรงนี้ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญครับ นำแนวคิดผมไปปรับใช้ ไปคิดปรับใช้ดูครับ มันจะได้ก่อให้เกิดประโยชน์ในส่วนของสวนของเพื่อนๆเอง ตรงนี้สำคัญมากครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูว่า ฝรั่งกิมจูเนี่ย แนวการทำของผมคือห่อตลอดเก็บตลอด ผมกล้าตัดแต่งกิ่งในตอนนี้ไหม ผมตัดแต่งตลอดนะครับเนี่ยอย่างผมเดินมาเนี่ย ผมดูว่ากิ่งไหน กิ่งนี้มีดอก กิ่งนี้ไม่มีดอก ผมก็เอาออกทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้นี่ ตัดแต่งได้ตลอด ผมไม่สนใจหรอกครับว่าช่วงนั้นฝรั่งใกล้จะเก็บ ฝรั่งกำลังห่อ ฝรั่งกำลังออกดอก เพราะว่าความสม่ำเสมอในการรดน้ำใส่ปุ๋ยของเราเนี่ย มันจะทำให้ฝรั่งเราสมบูรณ์ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งตลอดเพื่อไม่ให้ฝรั่งรก ถ้าฝรั่งรกเนี่ย โรคแมลงจะมา ยิ่งพื้นรกๆเนี่ย อย่างผมฝั่งนู้นเนี่ยเริ่มรกแล้ว คือการตัดหญ้าของผม ผมตัดให้วัวกินก็จะขยับมาเรื่อยๆ มันก็เลยแลดูรกมั่ง บางคลิปก็ดูโล่งสะอาดตามั่ง คือหญ้านี่ก็คือหญ้าที่ขึ้นทั่วไปนี่แหละครับ ให้วัวกินได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหญ้าที่เป็นพันธุ์ที่ดี เพราะว่าแนวทางการเลี้ยงวัวผมคือผมมีหญ้าอยู่แล้ว ผมตัดหญ้าไปให้วัว แล้วได้ขี้วัวมาใส่ที่สวน แค่นี้ครับ ผมไม่ได้เลี้ยงวัวเป็นอาชีพหลัก ผมเลี้ยงเพื่ออย่างน้อยมีปุ๋ยคอกมาใส่ในส่วนของสวนของผม แล้วก็หญ้าที่มีอยู่ก็เอาไปให้วัวกิน แค่นี้ครับ ง่ายๆ ผมใช้วิธีนี้ อ่ะ ดูครับ ปรับใช้เป็นแนวทางได้ครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะ ดูลูกนี้หน่อย เฮ้ย เก็บได้แล้ว สวยครับนี่ อ่ะเดี๋ยววันไหนเก็บเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูดีกว่า ผมเก็บผมแพ็คแบบไหน ผมขายยังไง อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ